อ่า วันนี้วันวันนี้โยมแม่แม่จันเกิดกลางนะครับแม่จันเกิดกลาง แล้วก็พระวินัยอภิปุณโณ มาเยี่ยมโยมสายชนเนาะ
จ้าจ้า
อ่ามาเยี่ยมโยมสายชน เอ่อโรงกลึงชอทรัพย์เจริญ อ่า ขึ้นตำบล
ตำบลลำพญากลาง
ตำบลลำพญากลางบ้านซับน้อยเหนือเอออำเภอขึ้นอำเภอมวกเหล็กนั่นนี่เนาะ อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี เออเอาก็ขอให้กิจการรุ่งโรจน์รุ่งเรือง เงินทองอย่าได้ อย่าได้ขาดกระเป๋า มีเข้าทวีคูณเป็น ร้อยล้านพันล้านเด้อ <laughs> จะได้ไปทำบุญสร้างกุศล <laughs> เออเออเออ วันนี้ก็มาหลายโยมอยู่ วันนี้ก็มาหลายโยมอยู่วันนี้มีใครมาดานี่มาซับน้อยเหนือนี่ อ่ามาซับน้อยเหนือนี่มีใครมาดานี่ อ่ามีแม่ทองมากมุ่งแฝงกลาง อ่าโยมพี่บุญเที่ยงสมัยกลาง อ่าโยมโยมโยมจรูนมุ่งสอนกลาง โยมโชเฟอร์ทยกสมพงษ์ ธรรมพุทธา อ่าน้ำพุทธาหลวงพ่อแดงก็กำลังกอดอกไม่ยอมเข้ากล้องเลย มาถึงบ้านลูกบ้านหลานไม่ไปถามลูกถามหลานเลย เล่นตัวเหลือเกิน เอออ้าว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  วันนี้ก็ได้มา ผ่านมาก็เลยมาบอกบุญงานวัดหนองฟานงานเทศมหาชาติลอยกระทงงานกฐินด้วย กับคุณสายชน คุณสายชนกีบกลาง อ่าโรงกลึง อ่า โรงกลึงชอเจริญทรัพย์ โรงกลึงชอเจริญทรัพย์รับกลึง
กันอีกทีนึงถ้าพอได้ไปได้ไงก็เอาไปเลขบัญชี
ควนทุกอย่าง ออยู่ติดที่หน้าโรงเรียน
ไม่มีปัญหานะ
โรงเรียนทรัพย์น้อยเหนือวิทยาคม
ที่ได้สะดวกได้ได้ร่วมบุญกันนิดๆหน่อยๆก็บ่เป็นไร
อ่าใครมี งานเหล็กงานบริการ กวนกึงต่างๆก็มาติดต่อได้
เขาบอกผม
เออเครื่องไม้เครื่องมือ มีครบเลยอันนี้เครื่องอะไรครับนี่
จ้าจ้าจ้าก็กัน
อันนี้เครื่องเจาะเนาะ
กันว่าโอ้รถใหญ่
อันนี้เครื่องเกาะอันนี้เครื่องอะไรครับ อันนี้เครื่องเป่าโอ้นี่เครื่องกึ่งใหญ่เลยชุดนี้จังหมื่นจังแสนนี่โยมสายยน
แสนกว่าบาทจ้า
เออ โอ้เครื่องแสนกว่าบาทด้วยนี่ อ่าเขาท่าเขาท่าอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ แล้วคนข้างในล่ะคนข้างในเป็นอะไรกันนี่
ไหนครับ
คุณ
ลูกน้องผมจ้า
โอ้ลูกน้องนี่คนกันไหนนายอยู่กันนี่นี่
จ้าอยู่คลองเมืองเหนือนี่แหละ
โอ้เอาดีละดีละโอ้มาเรียนวิชาอย่างดีเลยนี่ ไม่ เขาไปเรียนหมดเป็นหมื่นเป็นแสนเราเรียนวิชาชีพนี่เลย เออมีอุปกรณ์ครบครันเลยนี่
โอ้ยไก่มาเรื่อย
นี่ชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่
ไงจะทำเป็นที่ไหนแล้ว
โอ้
ดีไหมไม่ใช่ว่าดีไหม
ด้านหน้านี้ก็เป็นโรงเรียนซับน้อยเหนือ
ไม่เคยทำแต่พวก
วิทยาคม
อยู่คนเดียว
โอ้บรรยากาศดีมากเลย ตอนเช้ามาตื่นขึ้นมาก็มองภูเขาโอ้โหลูกใหญ่เออธรรมชาติเยี่ยมเยี่ยมเลย อ่าอนุโมทนาสาธุด้วยกันผ่านมาก็เลยแวะมา มาเยี่ยมมาเยือนอนุโมทนาขอให้จำเริญรุ่งเรือง กิจการรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปถือว่ามา ร่วมเปิดร้านมาดูร้านเปิดใหม่โรงกลึง ชอเจริญทรัพย์ สาธุสาธุอนุโมทา